เป็นเรื่องแจ้งจับมาดามลูกหนังชื่อดังตุ๋นแรงงานไปทำงานเกาหลี ไม่เหมือนที่คุยผู้เสียหายรวมตัวแจ้งจับมาดามประธานสโมสรฟุตบอลดัง หลอกแรงงานอ้างพาไปทำงานที่ประเทศเกาหลีสุดท้ายพาไปไม่ได้ขอเงินคืนก็บ่ายเบี่ยง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหก นายเอ นามสมมุติอายุ สี่สิบ ปี และนายบี นามสมมุติอายุ สามสิบห้า ปี พร้อมกับพวก เก้า คนเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโท ผลิตอนันต์บุญตาตุ่นนะครับ รองผกกสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี เพื่อดำเนินคดีกับนางสาวซีนามสมมุติอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ประธานสโมสรทีมฟุตบอลชื่อดังในจังหวัดแห่งหนึ่งที่อ้างว่าสามารถพาพวกตนเดินทางเข้าประเทศเกาหลีเพื่อไปทำงานได้และมีนายจ้างเกาหลีรับรองซึ่งต้องจ่ายค่าดำเนินการคนละ สองหมื่น บาท มีผู้สนใจฝ่า หกสิบ คนมีการจัดทำกลุ่มรายกลุ่มนัด ประชุม ที่สำนักงานสโมสรฟุตบอลที่ตั้งอยู่ภายในม.การกีฬาแห่งชาติ มีการจ้าง มีนายจ้างจากเกาหลีเดินทางเข้ามาประชุมด้วยเมื่อจ่ายเงินแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เดินทางไปทำงาน โดยมีเอกสารสัญญาจ้างใบเสร็จรับเงินการโอนเงินคลิปการประชุมนะครับข้อความแชทเป็นหลักฐานเหตุเกิดเมื่อเดือนพฤศจิกายน หกห้า จนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกหก นายเอกล่าวว่าตนเป็นช่างเชื่อมเชื่อตนเป็นช่างเชื่อมเคยเดินทางไปทำงานที่ประเทศเกาหลีแบบถูกต้องผ่านสำนักงานจัดหางานเมื่อ ห้า ปีที่แล้วก่อนเกิดเหตุวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า มีเพื่อนมาชักชวนให้ไปทำงานเกาหลีโดยเล่าว่านางสาวซีหรือที่หลายคนเรียกกันว่ามาดามผู้บริหารทีมฟุตบอลชื่อดัง สามารถพาไปทำงานประเทศเกาหลีได้นะครับตนสนใจจึงโทรศัพท์หานางสาวซีที่อ้างว่าสามารถพาไปทำงานที่เกาหลีได้และมีทีมฟุตบอลมีหนังสือเชิญไปดูงานที่ประเทศเกาหลีและจะพาพวกตนเดินทางไปด้วยในนามทีมฟุตบอลจึงมีการจัดประชุมกลุ่มไลน์มีสมาชิกฝ่า หกสิบ คน นายเอกล่าวต่ออีกว่ามีการนัดประชุมกลุ่มในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนมีนายลีโอนายจ้างชาวเกาหลีนะครับและล่ามมาประชุมด้วยโดยในที่ประชุมบอกว่าเดินทางไปเกาหลีแบบมีบัตรเชิญในทีมฟุตบอลมีวีซ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเข้าได้มีงานเกษตรและโรงงานรองรับมีสัญญาจ้างแน่นอนหากใครสนใจให้โอนเงินก่อนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนคนละ สองหมื่น บาทเป็นค่าที่พักและค่าทำวีซ่า เมื่อได้ทำงานแล้วจะได้จะไปหักค่าแรงวันละ ห้าร้อย บาทถ้าเข้าไม่ได้คืนเงินทุกคนทำให้ผู้เข้าร่วมประชุมหลงเชื่อ คนที่อยู่ใกล้ให้ส่งเอกสารที่สำนักงานสโมสรฟุตบอล ส่วนคนที่อยู่ไกลส่งทางไปรษณีย์โดยมีใบเสร็จรับเงินให้ด้วย นายเอกล่าวต่อว่าหลังจากโอนเงินแล้วมีการประชุมที่สำนักงานสโมสรทีมฟุตบอลเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองห้าหกห้า สำหรับคนที่อยู่ใกล้ให้ประชุมทางสำหรับคนที่อยู่ไกลให้ประชุมทางออนไลน์โดยให้มีการบันทึกคลิปเอาไว้พอประชุมเสร็จให้นัดหมายการเดินทางไปเกาหลีแต่นางสาวซีก็มาแจ้งว่าต้องตรวจ เค อี ที เอ ก่อน เค เอ ที เอ ครับ คือระบบอนุมัติการเดินทางออนไลน์สำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการเข้าประเทศเกาหลีใต้ โดยไม่ต้องขอวีซ่าเพื่อวัตถุประสงค์ในการท่องเที่ยวนะครับเยี่ยมชม การเข้าร่วมกิจกรรมและประชุมธุรกิจยกเว้นวัตถุประสงค์ทางพาณิชย์หากตรวจไม่ผ่านจะคืนเงินแต่ก็มีกลุ่มนัดแรก สิบห้า คนเดิน จะต้องบินไปที่เกาหลีวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมแต่ไม่ได้บินเพราะตรวจ เค อี ที เอ ยังไม่เสร็จ ได้แจ้งการเลื่อนไปบินกับกลุ่มที่สองไปวันที่ เก้า มกราคมพอถึงวันนัดหมายก็ไม่ได้บินแม้แต่คนเดียวว่าจะคืนเงินแต่นัดแล้วก็มีการเลื่อนจึงไม่ได้เงินคืนจนถึงทุกวันนี้ ตอนประชุมบอกว่าได้แบบ ตอนประชุมบอกว่าไปแบบมีวีซ่าไม่ได้ไปแบบผีน้อยมีนายจ้างเกาหลีมีล่ามมาบอกว่ามีโรงงานกิมจิโรงงานสาหร่ายโรงงานออกเชื่อมไปกับสโมสรฟุตบอลมีบัตรเชิญมีการการันตีเข้าได้แน่นอน ทุกคนก็มีการโอนเงิน สองหมื่น เป็นค่าดำเนินการเมื่อเข้าไปทำงานแล้วจะมีการหักค่าแรงห้าร้อยบาทสุดท้ายไม่ได้บินและยังมาแจ้งว่านายลีโอนายจ้างเกาหลีก็ยกเลิกไม่รับแรงงานแล้วก็แปล ก็แปลว่าแม้จะเข้าไปได้ก็ต้องเป็นผีน้อยหางานทำเองนายเอกล่าว นายเอกล่าวอีกว่าผลการตรวจ เค อี ที เอ ผ่าน ยี่สิบห้า คนแต่ แต่มีเพียง ห้า คนที่มีความประสงค์จะเดินทางไปเกาหลีแต่ถูกเรียกเงินเพิ่มอีกคนละ แปดพัน บาทซึ่งนางสาวซีก็พาทั้ง ห้า คนบินเข้าเกาหลีและบอกว่าหากใครสนใจก็มาสมัครได้และจะพาคนที่ผ่าน เค อี ที เอ ไปอีกส่วนพวกตนและเพื่อนรวม เก้า คนไม่เชื่อและไม่ไปแล้วจึงขอเงินคืนแต่นางสาวซีก็ยังไม่ยอมคืนเงิน พวกตนต่างก็ทยอยไปแจ้งความตามสถานีตำรวจส่วนสาเหตุที่ทำให้พวกตน เชื่อถือว่าเดินทางเข้าประเทศเกาหลีได้นั้น ได้จริง เพราะนางสาวซีนะครับเป็นผู้บริหารทีมสโมสร ฟุตบอลชื่อดัง มีชื่อเสียงมีหนังสือเชิญ ถึงเชื่อว่าเข้าได้แน่นอน และถูกต้องตามกฎหมายทุกคนมีความฝันมีความหวัง และลาออกจากงานเตรียมบินไปทำงาน แต่สุดท้ายก็โดนหลอกจึงมาแจ้งความดำเนินคดี พันตำรวจโทผลิตอรันบุญมาตุลรองผบก.สืบสวนสภ.เมืองอุดรเปิดเผยว่ามีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บริหารทีมฟุตบอล เก้า คน ได้สอบสวนปากคำเสร็จแล้ว สอง คนและนัดสอบปากคำในวันที่เสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมอีก สี่ คนเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานขอ อนุมัติศาลออกหมายจับแม้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะโทรติดต่อผู้เสียหายว่าจะคืนเงินให้แต่ก็ยังมีความผิดพรบจัดหางานมาตรา เก้าสิบเอ็ด ผู้ใดหลอกลวงผู้อื่นและสามารถหางานหรือสามารถส่งไปฝึกงานในต่างประเทศได้ และโดยการหลอกลวงดังกล่าวนั้น ได้ไปซึ่งทรัพย์ซึ่งเงินและทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้ถูกหลอกซึ่งเป็นความผิดต่อรัฐรัฐเป็นผู้เสียหายและจะได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดอุดรเข้าตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังนางสาวซีประธานสโมสรผู้ถูกกล่าวหาแต่ไม่มีการรับสายแต่อย่างใดส่วนทางด้านว่าที่ร้อยโทอนุเทพศรีดาวเรืองจัดหางานจังหวัดอุดรให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์เพิ่มเติมว่ายังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนนักต้องรอให้ทางตำรวจประสานข้อมูลมาให้ครบถ้วนก่อนหากผู้ผู้ถูกกล่าวหามีพฤติการดังกล่าวจริงและหากไม่มีใบอนุญาตจัดหางานก็จะเข้าข่ายความผิดตามพรบจัดหางานมาตรา เก้าสิบเอ็ด มีโทษจำคุก สาม ปีถึง สิบ ปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เอามาฝากกันนะครับว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับผม